สวัสดีค่ะพี่น้อง สาวจันก็
Talk about
มาทักทายค่ะ หลังจากหายไปจักมื้อเนี่ย หายไปจักมื้อนี่ สาวจันเป็นโควิดพี่น้อง อืม หยุดงานตั้งแต่วันอังคาร พี่น้อง หยุดงานตั้ง
Yeah,
หยุดงานตั้งแต่วันอังคาร
So it's got nothing to do with, you know,
มื้อนี้วันหยังแล้ววันพุธ
thing
พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ หกมื้อแล้วบ่ได้เฮ็ดงาน
Yeah, right.
เออ หกมื้อแล้วบ่ได้เฮ็ดงาน อืม ถ้านับตั้งแต่วันอังคารเนาะ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ อุ๊ย อังคารเฮ็ดงานตั่ว พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ วันจันทร์ก็บ่ได้ไปเฮ็ดพี่น้อง อันตารางงานของสาวจันนั้นมาวันอังคาร อืม หยุดหกมื้อเต็มเต็ม ทีนี้ manager ก็คงรู้แหละ เพราะว่า manager ก็เคยเป็น อืม ก็เลยว่า ประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละ เพิ่นบอกว่าบ่ต้อง บ่ต้อง worry เรื่องงานเด้อ เพิ่นว่าจั่งซี้ อืม สาวจันก็นอนสามมื้อรวดเลยนะ สามวันนี่รวดเลย นอนอย่างเดียว บ่มีแรงลุกไปใดเลย อืม บ่มีแรงลุกไปใดเลย จำได้ว่าสามมื้อนี่นอนรวดเดียวเลย บ่รู้กลางวันบ่รู้กลางคืนเดะพี่น้อง มัน มันมีความรู้สึกว่ามัน มันเหนื่อยนะ มันเหนื่อยแล้วก็ เวียนหัว สิตด สิฮาก สิขี้ในเวลาเดียวกันเลยพี่น้อง เออ เล่าให้ฟังเรื่องของเรื่องที่ ที่ได้เป็นโควิดนี่เนาะ ที่ได้เป็นโควิดนี่เนาะ จักเป็นบ่เป็นแหละ แต่ว่าพอมันเป็นอาการจั่งซี้ก็มาตรวจอยู่โควิด เอ่อ ซื้อกล่องมาตรวจเนี่ย ตรวจทางบ้านเลย อืม ซื้อ ซื้ออันนี้มาตรวจ
She said she
มื้อแรกที่สิเป็นโควิด สาวจันเปิดประตูรั้วหลังบ้าน เออ รั้วหลังบ้านออกไป
Hollywood.
อันแตนน่ะมาตอดตรงแก้มนี่พี่น้อง มาตอดปู๊ดตรงแก้มนี่แหม สาวจันก็ปัดปึ๊บ เจ็บวาบขึ้นมาเลยบัดนี้ เจ็บวาบขึ้นมาเลย ก็เลยเอาใบเฟื่องฟ้าน่ะ ใบมันน่ะ ใบเขียวๆอะ ยอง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 ทันใด ยองยองยองให้เป็นน้ำน้อยๆ แล้วก็ทาทาทา มันบ่บวมเลยพี่น้อง บ่บวมเลย แต่ว่าจะมีเหล็กคาอยู่ในนี่แหละ อันก้นของแตนนั่นน่ะ แต่ก็ช่างมัน ไปเฮ็ดงานต่อ อืม ไปเฮ็ดงานต่อ เพราะว่าเป็นเข้า เข้ากะเช้า อืม เข้ากะเช้า บัดนี้เฮ็ดไปเฮ็ดไปชั่วโมงกว่ากว่า อันหน้าซีกหนึ่งนี่มึนไปเลยค่ะ หูนี่ก็มึนไปเลยพี่น้อง เออ หยิกก็บ่เจ็บแหม หยิกก็บ่เจ็บ บัดนี้เฮ็ดไปเฮ็ดไปจนถึงบ่ายสอง เกิดอาการ เกิดอาการน้ำมูกไหล เออ เกิดอาการน้ำมูกไหลบัดเทื่อนี้ ไอ้ส่วนเจ็บน่ะเจ็บครึ่งหนึ่งอยู่แล้วหน้านั่นน่ะ แตนก็ตอดนั่นแหม อืม น้ำมูกก็ไหลออกมา บัดนี้ น้ำมูกไหลออกมาบ่พอ สิจามบัดนี้ เอ้า น้ำมูกไหลนี่เฮ็ดงานได้อยู่ พอเช็ดเช็ดเฮ็ดงานได้อยู่ แต่จามเด้อบัดนี้ จาม อืม บัดนี้จามบัดนี้ จามนี่บ่ได้แน่นอนเลยจามนี่ อัน ดีที่ว่าเฮ็ดงานกันสี่คน ข้าง ข้างหน้าคนหนึ่ง ข้างหลังนี่สามคน มื้อนั้น เพราะว่ามีแต่คนเก่ามาเฮ็ด เพิ่นก็เลย อั่น บ่เอาเด็กใหม่ใหม่มาร่วมนำไง คนเก่าเก่านี่เราสิรู้หลักว่าเฮ็ดงานจั่งใด อืม จามบัดนี้ เบิ่งนาฬิกา เลิกบ่ายสี่โมง อีกสองชั่วโมง ถ้าจามจั่งซี้กูบ่ บ่ไหวแน่นอน แบบจามแล้วถึงสมองเลยเดะบัดนี้ เจ็บถึงสมองเลยเดะบัดนี้ อืม ก็พอไป อยู่ร้านก็เลยเอาใบโหระพา ใบโหระพายองยองยองทาแก้มอีก บ่อยากให้มันบวม
That should be
ย้านเด็กน้อยเห็นมันบวมเดี๋ยวเขาสิหัว เออ มีความรู้สึกมึนอยู่ บวมบวมแดงแดงนี่แหละ แต่ว่าย้านมันบวมหน้านะ ก็เลยทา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  อั่น ห่วง อั่น ห่วงสวยว่าเถาะ ทาทาตลอด ทาตลอดบัดนี้ อืม ให้มันเป็นน้ำน้ำแล้วทาทา เอาใบโหระพานั่นน่ะ บัดนี้
I have this t-shirt.
บอก อั่น บอกกับน้องน้องว่า น้องว่าซั้นว่า สิเมือบ้านเด้ เบิ่งท่าทางนี่จามนี่ แม่นล่ะพี่เล็ก ฉันเบิ่งเธอนี่ ฉันเบิ่งเธอนี่อาการบ่ไหวแล้วว่าซั้นว่า ฉันบ่ได้เป็นไข้เป็นหยังเดะ แต่ว่าฉันจาม เออ จามนั่นแหละ ฉันว่าเธอต้องไปพักผ่อนแล้วแหละว่าซั้นว่า เมือ เมือซะบ่เป็นหยังดอก ซุข้อยเฮ็ดเองว่าซั้นว่า เหลือชั่วโมงหนึ่งสี่โมงแลงน่ะ อืม บัดนี้แหละกลั้นใจขับรถ ทั้งจาม ไอ้จามขับรถนี่พี่น้องอันตรายสุดสุดเลยเด้อ อือ บัดนี้สาวจัน โอ๊ย บ่ไปทางใหญ่ดอกมาทางหลังบ้านดีกว่า มาหลังบ้าน มาทางหลังบ้าน ทางอั่นอพาร์ตเมนต์นี่น่ะ ค่อยค่อยมา ค่อยค่อยมา จามตลอดเลยพี่น้อง อืม บัดนี้ บัดนี้เข้ามาบอกกับแฟนว่า อั่น ฉันรู้สึกบ่ค่อยดีมื้อนี้ฉันขอนอนก่อนเด้อว่าซั้นว่า แล้วเลาว่า เออ นอนซะ พอนอนปุ๊บจักหลับตอนใดพี่น้อง จักหลับตอนใด อั่น ตั้งใจ ตั้งใจว่า อั่น อีกจักหน่อยนี่สิลุกมาเฮ็ดกับข้าวว่าซั้นว่า ให้เด็กน้อยกินว่าซั้นว่า ตั้งใจเดะ พอแต่นอนหลับปุ๊บ หลับไปเลยแหม หลับไปเลย เออ
That sounds shaky to me. You don't have any kind of information.
หลับไปเลยบัดนี้ พอหลับไปเลยเสร็จ
No nothing.
ก็อีกมื้อหนึ่ง อีกมื้อหนึ่งก็อ่อนเพลีย มีความรู้สึกอ่อนเพลีย มีความรู้สึกว่าบ่อยากตื่น มีความรู้สึกบ่อยากตื่น บ่มีอาการจาม แต่มีอาการไข้ขึ้น อืม มีอาการไข้ขึ้นเดะบัดนี้พี่น้อง ไข้ขึ้นนี่ ร้อน ร้อน เออ สิแก้ฮอดเสื้อทั้ง สิแก้เบิดพู้นแหละ มีความรู้สึกว่าร้อนจั่งซั้น บัดนี้แฟนเลยเห็นว่า
I
เธอโอเคไหมว่าซั้นว่า เธออย่ามาใกล้ฉันว่าซั้นว่า ฉันรู้สึกว่ามันร้อนร้อนหนาวหนาวแล้วบัดนี้ แต่ตอนเนี้ยร้อน อืม อั่น เพิ่นเลยว่า อั่น มาสิมาตรวจโควิดให้ ยังตรวจบ่ได้ดอกตอนนี้ ฉันว่ายังตรวจบ่ได้ดอกตอน ถ้าตรวจก็เป็นแน่นอนเลยแหละ ฉันว่าอย่ายังเข้ามาใกล้ ฉันว่าจั่งซี้ อย่าเข้ามาใกล้ก่อน อืม บอกเขา จั่งใดก็โควิดแน่นอนแหละ อย่าพา บ่ บ่ต้องตรวจ อย่าพาไปเปลืองหลาย ข้อยว่า ก็บอกอย่าไปเปลืองหลาย แต่ว่าตอนนี้อย่าเข้ามาใกล้ แต่รู้ว่าถ้าไข้ขึ้นแบบนี้น่ะ เป็นโควิดแน่นอนแหละ ถ้าเอาโควิดมาตรวจ ฉันว่าจั่งซี้เนาะ อย่าเพิ่งเข้ามาใกล้ก่อน อืม สาวจันก็นอนอยู่นี่แหละ อืม นอนอยู่นี่ อั่น ลูกกำลังเปิดเทอมพอดีพี่น้อง ลูกกำลังเปิดเทอมพอดี ก็ย่างไปย่างมาก็เข้าห้องไผห้องมัน อืม บ่จำเป็นอย่าออกมาเด้อว่าซั้นว่าแม่สิบ่อยู่ในห้องกับพ่อว่าซั้นว่าแม่สิอยู่ อั่น ใน living room นี่ว่าซั้นว่า เพราะว่า อั่น นอนอยู่ อั่น ห้องออฟฟิศนั่นบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าหยัง อั่น แสงมันเข้าตาแหม แสงมันเข้าตา มันเลยนอนบ่ได้ และอีกอย่างหนึ่งมีความรู้สึกว่า ถ้าเป็นหยังไปนี่ อั่น แฟนนั่นสิบ่เข้ามาเบิ่ง อยู่ออฟฟิศนั่น เขาสิปล่อยถิ้มไปเลยแหละ เบิ่งท่าทาง ถ้าคิดในใจ คิดในใจว่าถ้าตายก็ตายอยู่ใน อั่น ห้องรับแขกนี่ล่ะ อั่น แฟนว่าเฮ็ดหยังคือจั่งบ่ไปนอนใน อั่น ออฟฟิศว่าซั้นว่า อั่น อันนี้ก็แก้ตัวไปเลยเนาะว่าห้องออฟฟิศ อั่น อั่น แสงมันเข้าตาว่าซั้น แสงมันเข้าตาฉันบ่อยากนอน แต่ว่าความรู้สึกของสาวจันน่ะ ถ้าตายก็มันเป็นตาตายอีหลีเดะพี่น้อง เออ มันเป็นตาตายที่ว่าคนตายเพราะโควิดเนี่ยเชื่อ สาวจันเชื่อคัก คิดว่าถ้ามีคนตาย ถ้า ถ้าเจ้าของสิตายก็สิตายให้เขาเห็นว่าเถาะ เออ จักสิตายยามใดแหละว่าซั้นว่า เบิ่งอาการแล้วก็คือหลับไปเลยแหละจั่งซี้นะ บอกกับแฟนว่า อั่น ถ้าฉันตายนั่นฉันก็สิหลับไปเลยล่ะ บ่มีความเจ็บปวดหยังทั้งสิ้นล่ะ บ่ต้องตกใจหยังเด้อว่าซั้นว่า ก็เลย อั่น บ่อยากเว้าหยังหลายเดี๋ยวเลาสิไห้ ก็เลยว่า อั่น แค่บอกว่าถ้าฉันตายฉันก็ตายไปเลยแหละ ฉันว่าจั่งซี้ นอนหลับตายไปเลยง่ายง่าย ฉันว่าจั่งซี้เนาะ เลาก็เลยบ่เว้าหยัง เลาก็เลยมีความห่วง เลาก็เลยแอบมาเบิ่ง แอบมาเบิ่งนั่นล่ะ ได้ยินเสียงเลาอยู่แหละ แต่ว่าลืมตาบ่ขึ้นพี่น้อง มันเป็นตาตายอีหลีเด้อโควิดนี่ คนที่เขาตายกันน่ะ มันแม่นอีหลี เพราะว่าถ้า ถ้าคิดมากนี่นะ ตายคักอีหลี ข้อยว่า คิดมากนี่ตายคัก
But then you just ride out the car.
แล้วก็วิตกกังวลนี่ก็สิตายคือกัน เพราะว่าอาการของมันนี่ อาการ อาการของมันที่สาวจันเจอนี่ คือสาวจันบ่กังวลบ่หยังบ่หยังหยัง เบิ่งอาการมันซื่อๆว่า โอ้
Three,
มันแรงนะนี่
so
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว
two,
เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวปวดหัว เดี๋ยวเจ็บหัว เดี๋ยวเวียนหัว เดี๋ยวสิขี้ เดี๋ยวสิฮาก เดี๋ยวสิเหี่ยว เดี๋ยวสิตด อยู่จั่งซั้น อาการมันวนเวียน เออ คือจั่งบ่เคยเจอมาก่อนแหม อาการไข้แบบนี้ไม่เคยเจอมาก่อน อืม
Yeah, I mean, that's actually
มีความรู้สึกเหมือนกับว่าตอนที่ฉีดยา
breaking it down into different numbers.
อัน อันนั่นแหม ฉีดยา
Exponential form.
อิหยังเกาะ ฉีด ฉีดยาต้านโควิดนั่นน่ะ อืม
Maybe you should call it
นั่นแหละพี่น้อง อาการเป็นจั่งซั้นแหละ
or what was it, radical?
บัดนี้ก็เลย อั่น สาวจันรอด รอดตายแล้ว
Maybe that's exponential.
รอดตายแล้ว อืม ร่างกายแข็งแรงแล้ว สิไปเฮ็ดงานวัน วันอังคารนี่แหละพี่น้อง อืม มาเว้าเล่าให้ฟังซื่อซื่อ คิดฮอด YouTube อยู่ เออ บ่ได้ลง YouTube ป๊าด เขาสิเป็นจั่งใดน้อบาดนี้ YouTube ข้อยว่าซั้นว่า อั่น แฟนคลับข้อยหนีเบิดแล้วน้อว่าซั้นว่า เดี๋ยวข้อยสิมี อั่น เฮ็ดคลิปอีกเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะ โอเคค่ะ หวัดดีค่ะ